เพื่อนๆเชื่อเรื่องของพรหมลิขิตหรือเปล่าครับ พระพรหมเทพแห่งผู้สร้างและกำหนดความเป็นไปของทุกสรรพสิ่ง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาบูชาและขอพรไปพร้อมๆกันสำหรับเพื่อนๆที่ได้ติดตามผมมาสักระยะหนึ่งจะเห็นว่าผมมาบ่อยมากๆนะครับ ไม่ว่าผมขอพรใดๆไปผมได้ทุกข้อเลยครับ สถานที่ผมก็คุ้นชินมากๆเลย ก็คือสี่แยกลาดประสงค์ ตรงห้างเอราวัณครับ มาถึงก็ซื้อชุดถวายเลยครับ ทีนี้เวลาที่เพื่อนๆจะถวายหรือว่าขอพรนะครับ ท่านมีสี่พระพักตร์พระพักตร์ที่หนึ่งคือด้านของความสำเร็จการงานการสอบการมีชื่อเสียงการเลื่อนขั้น พระพักตร์ที่สองก็คือด้านอสังหาการขอรถยนต์การขอที่ดิน พระพักตร์ที่สามก็คือด้านสุขภาพความรักแล้วก็ครอบครัว พระพักตร์ที่สี่ก็คือเรื่องของโชคลาภและก็ธุรกิจ ผมก็มุ่งมาด้านนี้โดยตรงเลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาแก้บนแบบนี้ ถ้าพรที่เราขอได้สำเร็จนะครับ คราวนี้แหละครับเพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเพื่อนๆมีความประสงค์อยากจะขอพรข้อใด ไม่ว่าจะเป็นการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอสังหาริมทรัพย์ขอรถยนต์ที่ดิน สุขภาพความรักครอบครัวรวมถึงโชคลาภธุรกิจ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมถวายนางรำชุดใหญ่กันด้วยนะครับ